สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อโชติวัดตโนเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำออกปีพ.ศ. 2497 จังหวัดกรุงเทพมหานครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ถ้าเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงไม้หันอากาศนะครับผมมุมตรงกลางด้านบนฝั่งซ้ายนะตรงปลายไม้หันอากาศเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมอีกทีหนึ่งนะครับเฉียงขึ้นไปนะคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดไม้หันอากาศเนี่ยตรงปลายเส้นลวดไม้หันอากาศเนี่ยจะมีเส้นแตกแนวเฉียงขึ้นไปบนพื้นเหรียญคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาอันแรกของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรเส้นที่2เนี่ยตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกคู่กันลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดจีวรบริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นคู่กันนะครับผมเป็นเส้นลวดบางนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเหรียญนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับยาวนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือเนี่ยจะมีขีดนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะติดกับหอหีบนะครับผมมี2เส้นนะครับผมเส้นตรงกลางแล้วก็เส้นด้านบนนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวรอเรือนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับผมคมขึ้นมานะครับผมลักษณะแบบนี้นะติดกับเส้นลวดตัวหอหีบนะครับผมเห็นไหมด้านตรงกลางเนี่ยจะเป็นขีดนะครับผมเชื่อมติดกันนะด้านบนก็เชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมอยู่ด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับขีดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นแนวเฉียงนะครับคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะมุมด้านหน้านะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยด้านหน้าเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยจะเนินๆนะครับผมตึงลักษณะแบบนี้นะขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญไม่มากนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างนะครับผมฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบเนี้ยผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยจะเนินๆนะครับตึงลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะอันนี้ก็คือเส้นลวดนะครับผมตรงตัวหนังสือนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดลำตัวองค์พระเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยจะแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะจุดสังเกตนะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลข7เนี่ยด้านบนนะตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีเส้นลวดขนแมวหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู จุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายเส้นลวดตัวเลข7นะครับผมตรงพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับขนแมวนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้นะจะมีขีดสั้นๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีขีดสั้นๆนะครับแตกออกมาจากเส้นลวดอักขระนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดปลายเล็กลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะครับผมด้านในเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะครับถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเห็นไหมครับจะมีเส้นบางๆนะครับผมแตกเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีขีดสั้นๆนะครับผมขึ้นไปบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวพอพานนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีขีดสั้นๆนะครับผมขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะคมนะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นขีดสั้นๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงพื้นด้านในมุมฝั่งขวานะบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะตรงพื้นด้านในเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกบางๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมครับอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยผมตะแคงให้ดูนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเรียบแบนไปลักษณะแบบนี้นะพื้นเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะตึงกว่าด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะเห็นไหมครับเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับ มุมล่างฝั่งขวานะ จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะ ถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมได้ทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะ เห็นไหมพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระมุมตรงกลางนะ ถ้าเหรียญสวยๆนะครับรุ่นเนี้ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยสภาพนี้นะราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะครับผมอันนี้ก็คือเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะเห็นไหมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมจะเป็นเหรียญหนานะครับผมตัดลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมฝั่งขวาด้านบนลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันปลายถึงหมื่นนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงด้านล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหนาพอสมควรนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ